สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องเกษตรคืนถิ่นค่ะ กะสิพามาเก็บบักทันเนาะจ้ะ บักทันของเฮาก็เริ่มทยอยสุกเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ว่าสิเก็บไปขายมื้อแรกจ้ะ ก็เริ่มทยอยสุกแล้วค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันหลายเนาะค่ะ ลูกค้าก็ได้ถามมาหลายแล้วจ้ะ ก็เลยต้องทยอยเก็บไปขายจ้ะ อันนี้ต้นน้อยนะจ้ะ ต้นน้อยหน่วยเขากะดกอยู่เด้อจ้ะ มีต้นละบ่หลายเด้อจ้ะ หน่วยสองหน่วยสามหน่วย คอยทยอยเก็บไปค่ะ ก็สิมีนิ่ม มีเผิ้ง มีแมงวันเด้อค่ะ มาผสมเกสรให้ หลายค่ะ เต็มสวนเลย ก็สิได้ยินเสียงกันเนาะค่ะ หน่วยเขาก็สิบ่งามเนาะค่ะ ก็มีการถูกเจาะอยู่ค่ะ ฮอยเจาะของแมลงวันทองค่ะ ค่ะ เฮาก็เก็บใกล้จะแล้วแล้วเนาะค่ะ ได้ประมาณนี้จ้ะ ได้อีกสองแถว เดี๋ยวเก็บต่อเนาะจ้ะเนาะ คู่สีหน่อยเนาะจ้ะ เก็บมื้อแรกจ้า หน่วยของเขาก็บ่งามเนาะจ้ะ ก็สิมีฮอยเจาะของแมงวันทองแน่เนาะค่ะ แล้วก็มีร่องรอยการเกิดเชื้อราเนาะจ้ะ เชื้อราหายแล้ว เขาก็จะถิ่มฮอยแผลแห้งแบบนี้จ้ะ เป็นจุดดำๆ เนาะจ้ะ เดี๋ยวเราไปเก็บต่อจ้ะ ส่วนที่เขาเลี้ยงเขาก็เขียวงามแล้วเด้อค่ะ หน่วยเขาก็มีให้เก็บอยู่จ้ะ หน่วยเขาก็ดกแน่อยู่เด้อค่ะ หน่วยเขาก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะ ต้นโซนที่เหลืองจ้ะ ก็มีหน่วยหลายอยู่เด้อจ้ะ ค่ะ เฮาก็ได้เก็บบักทันแล้วแล้วเนาะจ้ะ เก็บรอบแรกจ้า ก็ได้คุหนึ่งเนาะจ้ะ คุถังสีจ้ะ ถังสีน้อยเด้อจ้ะ บ่แม่นถังสีใหญ่ หน่วยของเขาก็สิบ่ค่อยงามเนาะจ้ะ ก็สิมีฮอยเจาะของแมงวันทองค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้มีหนอนเนาะจ้ะ เป็นฮอยเจาะ ฮอยแทงของเขาจ้ะ แล้วก็จะมีฮอยเชื้อราจ้ะ ที่เขาแห้งไปแล้ว นี่จ้ะ เป็นจุด ก็สิมีจุดเนาะค่ะ แต่ว่ารสชาติดีนะจ้ะ รสชาติก็แซ่บคือเก่า นี่จ้ะ อันที่เขาบ่งาม อันที่เขาเน่าก็แยกไว้จ้ะ